ในใจ แล้วเรียนรู้กันและกัน เพื่อให้เรามีความมั่นใจ
ทำไมต้องทำหน้าเหวี่ยงใส่ฉันด้วย ฉันไม่ได้อยากมาที่นี่นักหรอก
และเรานั้นมีความ
แต่วันนี้ฉันมีเรื่องจำเป็นที่จะต้องมา
พรุ่งนี้ไม่สาย
ถ้ามีเรื่องจำเป็นจะต้องคุยกันจริงๆแล้วก็ทำไมไม่คุยกันข้างนอกทำไมต้องมาคุยกันที่นี่ ทำอะไรหัดคิดถึงจิตใจคนอื่นเขาบ้าง
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ พี่ทัศน์เขาไม่รู้หรอกว่าฉันมาที่นี่ ฉันก็ไม่อยากให้เราสองบ้านมีปัญหามากไปกว่านี้หรอก แต่วันนี้ฉันมีธุระจริงๆที่จะต้องมาคุยกับอภรที่นี่ เอ๊ะ แต่เราคุยคนละเรื่องกันอยู่ใช่ไหม นี่เธอไม่พอใจเรื่องประนอมอยู่เหรอ หึงเหรอ
พูดอะไรบ้าๆทำไมน้ำมนต์ต้องหึงพี่ภาสด้วยน้ำมนต์กับพี่ภาสไม่ได้เป็นอะไรกันซะหน่อย ไม่ได้เป็นแม้แต่เพื่อนกันด้วยซ้ำ
รู้ไว้ก็ดี และจำให้ขึ้นใจเอาไว้เลยนะ ว่าเราไม่ได้เป็นแม้กระทั่งเพื่อนกันแต่เราเป็นศัตรูกัน อ้าวประนอม ผมว่าเรา